กราบสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินครับ พาพี่น้องมาชมสวนครับพี่น้อง ชมสวนแตง แตงเฮานี่สิเป็นแตงกวาเด้อครับเด้อ พี่น้อง อันนี้ก็หัวแต่สิเก็บมีดแรกแหละ แต่ว่าปลูกนี่ปลูกรอบที่ 4แล้วพี่น้อง นี่รอบที่ 4แต่ก็บ่ปานใดพี่น้อง อัน บักแตงหน้าฝนมันก็บ่ค่อยมีหน่วยปานใดพี่น้อง ว่าซั่นราคามันสิแพงติ แตงหน้าฝน
เอาอยู่บ่ซ้ำนี่
ใช่
เอาหน่วยหนึ่งก่อน
เอาเลย
เอาหน่วยหนึ่ง
เอาสวัสดีอันพี่น้องเพิ่นนะ อันสาวบุญเพ็ง
สวัสดีจ้า
พี่น้อง ว่าหันน้ำสิท่วมบักแตงพี่น้อง ท่วมร่องขึ้นมา เพีย ท่วมขึ้นมาเพียงพี้ละ เพีย ไคอยู่ ฝนเซา ฝนเข้า 2 อาทิตย์พี่น้อง เข้า 2 อาทิตย์เกือบเป็นบ่ได้เก็บ นะพี่น้องชม
สิอยู่ประมาณนี้นะฝน
หน้าฝนลูกก็บ่ค่อยดกดอกพี่น้อง ลูกก็บ่ค่อยดก อ่ะ ชมไปพี่น้อง
นี่เนาะ ลูกก็สิอยู่ประมาณนี้
อ่ะ ลูกก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง หน้าฝนเฮา อ่ะ พี่น้อง ก็สิบ่ค่อยดกปานใด หน้าฝนเฮ็ดยากพี่น้อง เฮ็ดยาก ยาก ยอมรับเลย ยอมรับว่าเฮ็ดยาก เชื้อราก็มี เชื้อราก็ต้องฉีดยาเชื้อราดูๆ พี่น้อง ฉีดเข้าไปโลด ฉีดดูๆ นี่ถ้าเฮามีเวลาเฮาก็เอากรรไกรครับพี่น้อง เอากรรไกรมาคอยตัดใบมัน ตัดใบให้โล่งๆ แปนๆ เชื้อราก็สิบ่ได้ลง พยายามเฮ็ดให้ป่าแตงโล่งๆ ครับพี่น้อง อย่าให้หนาทึบ ตอนนี้ก็เบิ่งข่าว ได้ข่าวว่าพายุสิเข้า จักป่าบักแตงมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่าพายุสิเข้าล่ะ ท่วมบ่ท่วมมาลุ้นกัน ถ้าท่วมก็สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง บ่ท่วมก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง สำหรับแตงช่วงนี้ก็ราคาดีพี่น้อง ราคาดีอยู่ แตงกวาก็ 150 เอ้ย บ่แม่น 150 แหม 180 แตงร้าน 150 อย่างของสำเพ็งพาเพลินนี่สิเป็นแตงร้านกับแตงกวาปลูกผสมกันพี่น้อง คือตอนแรกก็ลงแตงกวานั่นล่ะ ในแปลงเดียวกัน แต่ว่าเมล็ดพันธุ์น่ะมันหมด เขาบ่เกิดพร้อม ก็เลยเอามาสาม เลยเป็นแตงพันธุ์ผสม ระหว่างแตงกวากับแตงร้านพี่น้อง เป็นแตงแคระ พี่น้องท่านใดที่ปลูกกัน ดูแลแต่น้อยๆ เด้อพี่น้อง ดูแลฉีดยาแต่น้อยๆ อย่าได้ขาดยา แตงนี่มักยาหลายๆ ช่วงน้อยๆ อย่าให้แมงมาตอมาต้องเลย บัดนี้ข้างแปลงเฮานี่ เฮาก็ทำความสะอาด หมายถึงว่าตัดหญ้า ตัดหญ้าให้มันเป็นแปน อย่าให้แมงมาซุก เนี่ยพี่น้อง อันนี้แตงร้านเด้อ แตงร้าน ถึงตอนใดแล้ว อย่าให้แมงมันมาซุก มาลี้มาซ่อน แมงน่ะเป็นพาหะนำโรคพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นโรคไวรัส โรคยอดกูดยอดกัง เป็นสารพัดโรคพี่น้อง เอา คลิปนี้พี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอก ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญพี่น้อง คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ